ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าจากคนแก่ในหมู่บ้าน เกี่ยวกับบ้านเก่าหลังหนึ่งที่อยู่สุดซอย บ้านหลังนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปเหยียบ เพราะว่าเฮี้ยนสุดๆ มีคนเคยเล่าว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน มีเด็กคนหนึ่งเสียชีวิตในบ้านหลังนั้น ศพของเด็กถูกพบในห้องใต้ดิน สภาพศพน่าสยดสยอง คืนหนึ่ง ผมกับเพื่อนเกิดคึกคะนอง อยากลองของ เราตัดสินใจบุกเข้าไปในบ้านหลังนั้น ตอนแรกก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนอกจากความเก่าและความทรุดโทรม แต่พอเดินเข้าไปในห้องใต้ดินเท่านั้นแหละ อุณหภูมิลดลงอย่างน่าตกใจ ผมรู้สึกขนลุกซู่ เพื่อนผมคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ปะวะ ตอนแรกผมคิดว่าหูฝาด แต่พอตั้งใจฟังดีๆ ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้จริงๆ เสียงนั้นแผ่วเบา แต่ชัดเจนว่ามาจากข้างในห้องใต้ดิน ทันใดนั้นเอง ประตูก็ปิดลงเอง เสียงดังปั้ง พวกเรารีบวิ่งไปเปิดประตู แต่เปิดไม่ออก เหมือนมีอะไรล็อกไว้ข้างนอก ผมพยายามดันประตูสุดแรง แต่ก็ไม่ขยับเลย ในที่สุดพวกเราก็ตัดสินใจปีนหน้าต่างหนีออกมาได้ พอออกมาจากบ้านได้เท่านั้นแหละ พวกเราก็ไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย จากวันนั้นเป็นต้นมา ผมก็ไม่เคยคิดที่จะลองดีกับเรื่องพวกนี้อีกเลย เพราะสิ่งที่ผมเจอในบ้านหลังนั้น มันทำให้ผมเชื่อว่า วิญญาณมีอยู่จริง และเรื่องเล่าที่ได้ยินมา มันไม่ได้เกินจริงเลย แม้แต่น้อย